พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ทำคอหมูเลี้ยงเพื่อนๆนะครับบางคนอยากจะทานคอหมูย่างบางคนอยากจะทานคอหมูทอดเมนูนี้คอหมูสองใจครับ ก่อนที่พลจะไปหมักคอหมูนะครับพลก็จะแช่ข้าวเหนียวด้วยวันนี้เราใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูของไร่ทิพย์นะครับสะอาดได้คุณภาพแล้วก็มีระบุวันผลิตวันหมดอายุที่ชัดเจนนะครับเราแช่ข้าวเหนียวนะครับในน้ำสะอาดเป็นเวลา3ชั่วโมงครับในการนึ่งข้าวเหนียวนะครับเราลองด้วยผ้าลองในลังถึงนะครับข้าวเหนียวของเราเสด็จน้ำครับเราแหวกช่องตรงกลางนิดนึงนะครับเพื่อให้ไอน้ำขึ้นมาได้พลจะนำไปนึ่ง10นาทีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะนำออกมาล้างผ่านน้ำนะครับการนำข้าวเหนียวออกมาล้างผ่านน้ำระหว่างครึ่งกลางของการนึ่งนะครับช่วยทำให้เมล็ดข้าวเหนียวเนี่ยครับเขาดูดน้ำเข้าไปสิ่งที่เราได้ก็คือข้าวเหนียวของเราเนี่ยครับจะมีความนุ่มที่นานขึ้นครับ ข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมหมูกันเลยครับ ทาซอสหมักให้ทั่วชิ้นหมูนะครับแล้วก็คลุมด้วยฟิล์มถนอมอาหารนะครับนำไปหมักในตู้เย็นนะครับเท่ากับเวลาที่เราใช้ในการแช่ข้าวเหนียวเลยครับ3ชั่วโมงครับชิ้นหมูของเรานะครับในวันนี้แบบแรกก็คือการย่างนะครับคนแนะนำครับวิธีการง่ายๆก็คือว่านำเขาไปย่างในหม้อทอดลมร้อน180องศา15นาทีครับไร่ทิพย์เขามีข้าวคั่วถึง2รูปแบบนะครับวันนี้พลใช้ข้าวคั่วที่เป็นข้าวเหนียวล้วนนะครับรูปแบบนี้ครับเราจะนำส่วนประกอบของข้าวคั่วนะครับผสมกับแป้งทอดกรอบนะครับเทลงบนถาดนะครับนำชิ้นหมูนะครับคลุกเคล้ากับส่วนประกอบข้าวคั่วนะครับนำลงทอดครับ หมูทอดเสร็จแล้วหมูย่างก็เสร็จแล้วเช่นเดียวกันครับเวลาที่เราปรุงหมูเสร็จนะครับยังร้อนๆอยู่เราไม่ควรจะหั่นทันทีนะครับควรจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับพักหมูของเราประมาณ15นาทีครับในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแจ่วสูตรง่ายๆกันครับวันนี้พลใช้น้ำมะขามเปียกของไร่ทิพย์นะครับเขาผลิตจากมะขามเปียกที่คัดสรรมาอย่างดีนะครับเวลาที่เปิดใช้แล้วเพื่อนๆเก็บรักษาในตู้เย็นนะครับการใช้มะขามเปียกสำเร็จรูปแบบนี้ข้อดีก็คือว่าเราได้ความเข้มข้นที่เท่ากันรสชาติที่เท่ากันทุกครั้งนะครับสิ่งที่ให้ความหวานกับน้ำจิ้มของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงไร่ทิพย์ตัวนี้เลยครับใส่ตามลงไปนะครับแล้วก็นำไปตั้งไฟครับ ละลายดีแล้วนะครับนำออกจากความร้อนคั้นน้ำมะนาวใส่ลงไปครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับตามด้วยพริกป่นนะครับข้าวคั่วของไร่ทิพย์ครับ น้ำจิ้มแจ่วเสร็จแล้วข้าวเหนียวเสร็จแล้วหมูของเราตอนนี้ก็พร้อมหั่นแล้วเสิร์ฟกันเลยดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับความดีงามของคอหมูสองใจของเราก็คือไม่ต้องมาตัดสินใจนะครับว่าจะย่างหรือจะทอดดีเสิร์ฟไปทั้งสองรูปแบบเลยครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ